เลื่อนโทรศัพท์เลื่อนข้างบนลงเอา Wi-Fi ยิงก่อน
อ๋ออ่ะมาละ อ่ะปิดละ
สวัสดีครับ
โอเคมาละ
สวัสดีครับ ต้องมีนี่บังด้วย การเสียงลม สวัสดีครับ
พูดสมมติต้องพูดอันเนี้ยตลอด
เออนี่สวัสดีครับ เอ้ยเสียงมันสวัสดีครับ สวัสดีครับนิโดเสียง
เออโอ้แค่บังเนี่ย
แม่งต่างว่ะ
แกแบบ อันนี้นั่งมองแบบทำ
อยู่กับ
อะไร
You Product Life
เออ
<laughs> เลอะเทอะชิบหายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยว
ตอนนี้เลย
ก็
พี่เดย์บอกเสียงหล่อเลย
เฮ้ย
เออมาไวเว้ยพี่เดย์
ลองใช้ไว้ วันนี้มาแกะไซโชว์ครับผม
เออพี่สินใจบอกขอเสียงแมวฮะ
แมวผมไม่เคยร้องกันเลยดูว่า แมว เอา iPad ให้หน่อยดิ
ได้แผ่นแล้วแชร์ไวกว่านะ
ลืมเลย
วันนี้มีของ
ขอ แชร์หน่อยครับ ก็จริงๆจะบอกว่า ถ้าใครถูกใจแมวตัวนี้อย่าลืมไปกดไลค์เพจเบฟเป็นแมวดีดด้วยครับผม
ครับผม
ครับผม เพจนั้นรูปแมวล้วนๆ อะไรกินเป๊ปซี่อีกโอ้ไม่กิน ไปออกกล้องหน่อยเร็วคนเขาอยากเห็นแล้ว อ่ะให้ยืมอ่ะ
ไลฟ์อยู่มีคนถามแมวประกาศเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ บอกว่า 20,000 กว่าบาทครับผม คือหาได้นะแต่ว่ามันแอบหายากนิดนึงฮะ ก็จะถ้าใครรอได้ก็ยินดีหาให้ตัวนี้กว่าจะหาต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าให้หาแล้วก็ฝากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าคนนั้นมากเลย ไม่ประสงค์ออกนาม ก็แต่ว่า ก็วันนี้ครับก็จะมาแกะให้ดูเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน
แกะแมวโชว์เหรอครับ
แกะไอรอนแมน
เกลียดการที่มันไม่มีที่ยึดแล้วก็ต้องแบบ แล้วก็ยก อยู่ กดไลค์วิดีโอเลย
โทษ
มัน
โทษโทษ
ดูเป็นมุกอะไรสักอย่างเลย
โทษโทษโทษ นี่ทะเลาะกับแมวอยู่ฮะ มาอยู่นี่แหละอยู่นี่ก่อน แป๊บนึงครับนี่รอไม่ใช่รอ iPad โหลดอยู่โคตรช้าเลย ก็วันนี้มาแกะ Mark 3ไซโชว์ครับผม อยากฟังเสียงตัวเองในไลฟ์จังเลย เดี๋ยวไลฟ์จบแล้วเดี๋ยวไปนั่งดู ของเล่นเยอะชิบเป่ง เฮ้คนดูมาแล้ว แล้วนะครับขออนุญาตแชร์ก่อน ผมมีคนแชร์ให้เราแล้วอะ
อืม
ขอบคุณครับ ทำเพื่อคนดูเว้ย
เอ้ย
ไม่รู้เขาอยากได้ป่ะนะแต่ก็ทำไปแล้วล่ะ
ทำไปก่อน
เหมือนที่ มีแรปเปอร์ท่านหนึ่งได้กล่าวว่า
อืม
ทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใคร
ครับผม
แต่ขอตังค์ลูกค้าเนี่ยครับผม <coughs> ตอนนี้กำลังแชร์อยู่ครับไม่ได้เล่น iPad ไม่ได้แอบเล่นโทรศัพท์ในเวลางาน แชร์อยู่
บอกแชร์ไปแล้วเรียบร้อยขึ้นละโอ้ยนี่เร็วเว้ย
เสียงคมชัดแต่เบาไปนะเพิ่มเสียงก่อน อิงเอาแมวมาหน่อยดิ มันงอแงแล้ว เฮียบอกว่าเสียงคมชัดแต่เบาไปนิดได้ครับเฮีย แก้ไขแล้วครับ <laughs> ทำไมเสียงมันหล่อจังวะเวลามีนี่กันแต่ว่าอันเนี้ย ที่ไม่ติดไว้เลยเพราะว่า มันจะดีเวลาเราพูดใกล้ๆถ้าเราพูดไกลเนี่ย มันจะบังเสียงเราฮะมันยิ่งแปลกๆไป มา ไปเลยดีกว่าครับผมอย่าให้เสียเวลารอกัน เนิ่นนาน เราใส่กล่องไปแล้วเหรอ <laughs> ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมอยู่กับผมฮะยูครับ ยูประดักไลฟ์ครับยูแล้วก็ฟ้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่างภาพเป็นตำนานของเรานั่นเองครับผม ก็วันนี้มาเก็บแมวไปแล้ว
แมวไปแล้ว จบ
รีวิวฮะ Iron Man Mark 3 ครับของ Sideshow ก็สำหรับคนที่ผมว่าอันเนี้ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญแต่ Sideshow แม่งกว่าจะทำนานมากไอ้เหี้ย มันออกมาแล้วคือถ้าจริงๆ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ Iron Man ตัวแรกที่ทุกคนรู้จักนอกจาก Mark 1ก็คือตัวนี้แหละ
มาสามเลย
ใช่เพราะว่าตอนเราเห็นใน ภาพปกภาค Iron Man ใน movie เนี่ยก็จะเห็นเจ้า Mark 3เนี่ยโผล่มาผมก็คิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แฟน Iron Man ทุกคนเนี่ย คือไม่ว่าจะเก็บมาแล้วกี่ตัวแม่ก็ต้องมีหรือว่าถ้าอยากจะเก็บ Iron Man สักตัวหนึ่งผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าถ้าไปตาม
ครับ
Mark 1 Sideshow ตอนนี้คุณต้องมีเงินอย่างน้อย 50,000 ต้องมี 50,000 แล้วหายากด้วย
ขึ้นหิ้งนะ อืม
50,000 ถึง 55,000 ในการหา Mark 1แต่5 Sideshow Mark 3 ตัวนี้มีเงินไว้ประมาณสัก 30,000 มีทอน30,000 มีทอนครับตัวนี้ก็ สวยยังไงเดี๋ยวมาแกะให้ชมกันนะผมเดี๋ยวมีกัน คนหนักคนหนักนี่ครับผม เยเดอร์ นี่ครับก็ค่อนข้างหนักเลยครับ นี่ครับเรามาวนดูกล่องไปพร้อมๆก่อนก็กล่องด้านหน้าก็จะเป็นรูปของเจ้า Mark 3นั่นเองฮะ Mark 3ก็ สวยงามเป็นรูปชิ้นงานมาเลย เป็นพระเลยเฮีย
เป็นไป
ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับแผงวงจร
เป็นคำนั้นเนี่ย
เขียนว่า Iron Man 3 หรือ Iron Man 3 เอง แล้วก็ฝาด้าน top ก็จะเป็นฟอนต์ฮะจาก Movie Iron Man นั่นเอง มา เดี๋ยว แกะกันเลยดีกว่าไหม ก่อนแกะขอดูคอมเมนต์หน่อยวันนี้
ข้างข้างมาพอสมควร
จริงเหรอ เดี๋ยว จำได้ว่าเคยไลฟ์อยู่ทีหนึ่งมีลูกค้าบอกว่า ไลฟ์อะไรไม่อ่านคอมเมนต์ก็เลย อ่านต้นหน่อย มาแล้ว Iron Man ลุยโคลน <laughs> มา ขอเสียงแมวฮะพี่ติชัยบอก แกะแมวโชว์เหรอครับ ไม่ขนาดนี้ต้องร้องเพลงโชว์แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวคนจะเลิกดูนะอย่าให้ร้องเลยฮะ ที่กันน้ำลายกระเด็นหรือการเสียงลมแอนเสียงคมชัดแต่เบาไปขอบคุณครับเฮียนี่ครับไปติดตามยูเฮียด้วยนะครับวันนี้ลงคลิปใหม่แล้วครับผม
ที่ YouTube
ครับผมสวัสดีครับท่านยูสวัสดีครับท่านพาราดลครับผม ไม่กลัวแมวทำงานปั้นหล่นบ้างหรือครับ ยังมันยังเด็กอยู่ฮะก็มันก็เดินหลบๆนะเท่าที่มองดู สวยครับ มาแล้วไอรอนแมนรีโคนไปต่อเลยฮะ ก็เดี๋ยวจะ unbox มาให้ดูเลย ปิดกัน ชื่อ นี่เสียดายนะผมยาวแล้วแต่ตอนตัดดัดใหม่ๆนี่ ทรงด้วยกับ
เกลียดคุณแอนไง
ดาวนี่ทำไม
คุณแอนบอกการเสียงลมจริงอ่ะจะซื้อมาลดเสียงตดตัวเอง
งั้นให้ยืมวันนี้
แล้วคือเวลาเราอ่านเราจะจินตนาการภาพ
เสียง งั้นเดี๋ยวให้ยืมวันนี้เสียงตดจะได้หล่อขึ้น
เสียงตดจะได้หรอคือ
เสียงตดจะได้หล่อขึ้น
อ่ะดึงใช่ไหม
นะ
อยากรู้เหมือนกัน แน่นดีวะ หมับเข้าให้
นี่ครับ ก็กล่องมา2ชั้นเลย แปลกใจเหมือนกันตัวมันไม่ค่อยมีอะไรมากทำไมต้องมา2ชั้นวะ อย่าไปดูดีกว่าครับทำไมต้องมี2ชั้น ตัวนี้เป็นมาใน บางคนอาจจะงงเพราะว่าอันนี้มันเรียกว่า มัคเควต
สเกลอะไรกันมาร์คเวท
อะไรคือมัคเควต มัคเควตเนี่ยคือ เอาง่ายๆถ้าวันใดก็ตามเห็นไซโชว์แม่งบอกว่ามัคเควต สเกลตามใจมันอะ
ครับผม
<laughs> ก็จริงๆบางตัวมันจะเป็น1:5บางตัวมัน Sideshow มักจะใช้กับตัวที่ไม่สามารถบอกสเกลได้อย่าง Iron Giant ตัวนั้นก็จะเป็น Maquette เพราะอย่างหลายๆตัวที่มันตัวใหญ่ๆแล้วต้องทำมาประมาณเนี้ย
ครับ
หรือว่าย่อลงมาเนี่ยที่ทำ1:4ไม่ไหวเนี่ย
อืม
มันก็จะเรียก Maquette แต่ตัวนี้เป็น1:4
คุณสาวิตรีบอกมักผิด
มะขวิด อร่อยนะ มะม่วงไหม จริงๆที่ผมคิดว่าที่เขาไม่ใช้ว่า premium format เนื่องจากว่า premium format มันน่าจะหลังๆก็ใช้กับพวกที่เป็น1:4ที่มีพวก ที่มันมีพวกผ้าพวกอะไรผสมมากกว่าที่จะใช้ premium format
อืม คือมันก็จะดูพรีเมียมขึ้นตามชื่อ
ไม่มันไม่เรียกของมันจริง
อ่า
เป็นชื่อที่ตั้งออกมาว่า premium format figure นั่นคือ1:4ของ Sideshow
ครับผม
และมักจะเป็น mix media ที่มีผ้าผสมอยู่
อืม
นี่ครับเมื่อแกะออกมาชั้นบนก็จะเป็นตัว Iron Man ฮะแล้วก็ นี่เป็นเจ้า Iron Monger ก็ที่ตัวร้ายขับแล้วก็เป็นหัว Iron Man มีฐาน
อ๋อเป็นก้อนเลย
แต่ว่าตัวนี้มีไฟโอเค
เป็นก้อนเลย
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์
ครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นตัวธรรมดาครับตัวพิเศษจะได้หัวเจ้า Iron Monger วางแยกมาหนึ่งอัน
อืม
ถามว่ามีตัวพิเศษไหมไม่มี แพงตอนนั้น คือผมไม่ได้สั่งตัวพิเศษมาเพราะว่า ในความเห็นผมมันไม่ได้ดู สำคัญอะไรเท่าไหร่
อืม
เอามาเสียบที่ฐานอะไรก็ไม่ได้ก็แค่ฐานวางแยกอันนึงก็ผ่านนะผ่านได้ก็ผ่าน มาต่อ นะ นิดนึงโอเค
ร้อย
เดี๋ยวผมจะเอาชั้นล่างให้ดูครับผม อิงวันนี้เอ๊ะอาทิตย์นี้มาวันไหนอะ อาทิตย์เดียวเหรอ งั้นอู้อ่ะเดี๋ยวนี้ นี่ครับก็ชั้นล่างก็จะเป็น ฐานแล้วก็เป็นแขนไอรอนแมนสองข้าง
อืม
ฐานก็จะเป็นนี่ เป็นตัวของมองเกอร์เอง
อืมตรงอกเนอะอ่า
ใช่ แล้วก็นี่โคลน ช็อกโกแลต เหมือนเลย
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อืม
ออกเลยก็ได้นะ
อ่าโอเค
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่955จาก 1,500 ตัวครับ
ครับผม
มันมีอะแดปเตอร์ เลือกเสียบอะแดปเตอร์หรือจะ ใส่ฐานก็ได้
อืม
ผมเลือกอะแดปเตอร์แล้วกันโต๊ะผมมีที่เสียบปลั๊ก
แข็ง
ฐานไม่หนักไม่เบาฮะ ชิวๆแล้วก็มาในของ เป็นโคลนกับมองเกอร์
อืม มองเกอร์กับโคน
ทำไมทำเป็นโคลนวะ ในหนังมันสู้บนตึก
แถวถนนแถวอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้เขาคงผมคิดว่าอันเนี้ยที่ทำเป็นสีเนี้ยคงไม่ให้เป็นโคลนอ่ะ
อืม
อาจจะจงใจให้เป็นซากปรักหักพังมากกว่า
อืม
แต่ที่ไม่ทำเป็นสีเทาเพราะว่ามันคงจะกลัวสีมันกลืนกับมองเกอร์มากไปมั้ง
เป็นไปได้
ก็เลยแบบทำออก โคลนหรือออกเหลืองๆมาแบบนี้ครับ
ครับผม
ในความคิดผมนะเพราะว่าในหนังถ้าจำกันได้เนี่ย มันสู้กันบนดาดฟ้า
แล้วก็ถล่มลงมา
ใช่แล้วซากมองเกอร์ก็ไม่เหลือ
จริง เพราะไม่นั้นมันก็สลายไปใน
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็ตกไปในบ่อตุ้ม
จบเลย
ใช่แต่อันนี้ก็โอเคก็เรียกว่าเป็นอรรถรสของงานปั้นครับผม
อัดต่อ
อรรถรส <laughs> ไม่ได้กางเอฟเฟกต์ออกมานี้ นะครับก็ใส่แขนไอรอนมองเกอร์ก่อนเลยฮะ
แขนใหญ่
ทำไมมันไม่ทำมองเกอร์วะ ดู
มันก็แยกนะโอ้
โคตรใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก ก็ประกอบไปฮะน่าจะอยู่ตรงนี้
แค่แขนก็คุ้มแล้วเนี่ย โอ้พอดีเป๊ะ
นี่ เชดนี่ฮะอุ๊ ลงแล้ว ก็นี่ครับมองเกอร์วางไป
ครับผมอืม
ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
ต่อมาก็ เป็นเสียบตัวเลย ประกอบง่ายอยู่แล้วไซโชว์ โอ้ยสวยว่ะ มาดูกัน นี่ อย่างเด็ด ทำดีกว่าพวก Mark 42เมื่อก่อนเยอะเลยมา
อืม
ก็มาเดี๋ยวก่อนเสียบเอาให้ดูครับที่เบื้องต้นจะเห็นว่าสีเนี่ยค่อนข้างจะ เงา
ครับ
ออกคล้ายๆกับสีรถยนต์แต่นี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สีรถยนต์แต่ว่า อันนี้ไม่ใช่สีรถยนต์แต่ว่าให้ความมันวาวมาค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง ตรงส่วนที่เป็นสีทองอ่ะผมรู้สึกว่าถึงแม้จะไม่ใช้สีรถยนต์นะแต่ว่าความเงาของสีทองเนี่ยออกมากำลังดีเลย
อืม
แล้วสีแดงก็มีแบบ การสะท้อนที่ดีฮะค่อนข้างดีค่อนข้างดีแล้วก็ตามตัวเนี่ยคมมากเลย detail คมตัดเส้นไม่พลาดเลยดีทำดีกว่าตัว Mark 42เยอะมาก ใครว่า Mark 2ทำดีผมว่าตัวนี้ดีกว่า
อืม
เจ๋งๆแล้วก็ตรงเท้าฮะ ตรงเท้าก็เลอะโคลนมา จริงๆไม่ต้องเลอะก็ได้นะแต่ก็โอเคแหละ ยังไงวะ
อืมอ๋อมันจะล้างแขนขึ้นมา เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ มันจะล้างอะไรขนาดนั้นมันจะล้างตึงกันไปแล้วเดี๋ยวกัน อย่างนี้ เหรอ ยังไงวะหรือผมประกอบผิดไม่นะ ก็เหยียบแขนนี่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตงัดแขนขึ้นมาก่อน
มันลัง
มันจะต้องลอยๆประมาณนึง
ครับ
โหดจังวะ
โอ้ โคตรโหด
อันนี้ลงยังไม่แน่น อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวจริงๆต้องใช้เวลาค่อยๆจับค่อยๆอะไรให้มันแน่นอยู่นี้แต่ว่า ชั่วคราวครับทำให้ดูกันก่อนครับผม
อืม
เพราะว่าถ้าใช้ประกอบเต้นอาจจะ มีภาพที่กระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็ นิดนึง
ครับ
อาจจะรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจแบบ
ทำอะไรวะนั่นน่ะเกิดอะไรขึ้น
มีตอกมีอะไรแต่เยอะมันไม่เป็นไรไม่หักแน่นอนผมทำบ่อยแล้ว อะไรก็อาจจะกินเวลาขออนุญาตใส่คร่าวๆ
โห มีของป่ะครับตัวนี้จองราคากี่บาท
<laughs> เดี๋ยวหาให้ครับ ใครอยากได้ทักไลน์แอดยูโปรดักมาเลยครับเดี๋ยวหาให้ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตไปหาให้เพราะตัวนี้เป็นของลูกค้าที่ฝากหาเหมือนกันแล้วก็พอหาได้เนี่ย ลูกค้าก็ฝากมารีวิวครับให้ทุกคนได้ดูกัน สุดยอดมาก หาได้หาได้หาได้ ใจเย็นๆใจเย็นหาให้ได้แน่นอนตัวนี้ นี่ครับเสียบแขนเลย เหมือนลืมใส่บางอย่าง เนี่ยขอประกอบมองเกอร์ให้เสร็จก่อนดีกว่ารู้สึกว่า มันจะมี อันนี้
มันโชกหลังแขนเนาะ
นะ
เออ
นี่ชกหักชกหัก <laughs> ไม่ได้หัก
งานไม่ได้หัก
งานไม่ได้หักแต่ว่าเขาทำให้มันหักมา
ตาย
เดี๋ยวหาว่าทำหัก อ่ะแล้วก็มีนี่น็อตจิ๋วๆหน่อย น่าจะใส่ตรงด้านหลัง ครับเรียบร้อยนี่ครับต่อมาครับ อะแดปเตอร์ไฟเอาออกมาก่อนเลย
อืม ครับผม ก็เลือกได้จะเสียบปลั๊กหรือใช้ถ่านนั่นเอง
ใช่แล้ว
อ่า
แต่จริงๆผมชอบงานที่มีอะแดปเตอร์มากกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเราวางแผนตู้เราดีๆเนี่ยมันสามารถเปิดไฟโชว์ได้ตลอดเวลา
อืม
คือถ้าถ่านหมดแล้วพวกนี้แม่งบัดซบอย่างคือ
แคะยาก
ใช่ คือถ่านอ่ะมันต้องเปิดฐานมา คิดดูคุณจะใส่ฐานต้องดึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปิด
หรือ เรียกว่าหรือ
เปลี่ยนฐานเสียบ อยู่ได้แป๊บเดียว
หมดแยะ
จะโชว์ทีก็ต้อง แตะ
อ่า
แต่ถ้ามันมีปลั๊กก็เสียบคาไว้กับพวกไฟอะไรแล้วพอจะ
จะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิด
ก็เปิดปุ๊บจบ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับเรียกว่า 30,000 มีทอนแล้วกันตัวนี้
ครับผม อ่า
หาให้ได้ใจเย็นๆครับหาได้ตัวนี้ของลูกค้า อาจจะต้องใช้เวลาหาให้ ไม่นานมากอะแต่คือมันต้องหา <laughs> ตัวเนี้ย นิดนึงก็ ระดับความหายากก็อยู่ปานกลางครับ
ครับผม
หาได้ไม่ถึงแบบโหแรหรือว่าอะไรเป็นตัวที่เพิ่งออกมาไม่นานนะ
อืม
มาก็ใส่มือเลยฮะ แขนข้างซ้ายครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
จริงๆมันมีไฟทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวมาลองกัน แต่วันนี้รู้สึกถ้าเท่าที่เช็คมาไฟติด ใช่ไหม
ติด
ยังไงวะลืม ยืนเท่ๆฮะ
มันจะยืน
นี่ จะยืนแบบ
แล้วก็หันหน้าตรงมาหาเราอย่างเงี้ย อีกมุมนึง
อ่ะ
อ่า
หันหน้ามาหาเรา
ใช่มันหันหน้ามาหาเรายืน แล้วทำไมต้องเป็นท่านผู้นำ โอ้
ขออนุญาตเชยชมก่อนหนึ่งที มาดูเลยครับผม
อีกทีมาก
นี่โหเฟี้ยวจัด
สีก็ดีมากเปิดไฟโชว์
มาเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับ
จ็อบตามมา
ถึงปะวะ ไม่ถึงเดี๋ยวเลื่อนกัน ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
ติดไม่ติดติดไม่ติด
โอ้โห
เรียบร้อยครับบางๆจางๆ
ปิดหนึ่งดวงให้
เชด
ปิดอีกสักดวงได้ไหม
ติดตรงไหน
ตามันก็ปิดอันนี้
ได้
โอ้โห
นี่ครับก็
นี่แหละ ปิดตรงนี้
ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับกับ Iron Man ครับ Mark 3 Sideshow นั่นเอง นี่เห็นไหมไฟติดครบปกติเลยที่เจ๋งคือตรงมองเกอร์ ไฟแม่งกระพริบกระพริบมีด้วย
อารมณ์เหมือนพังแล้วไง
เหมือนพังแล้วโอ้ตรงนี้เจ๋งมาก
ใส่ใจดีมาก
ใส่รายละเอียดค่อนข้างดี <coughs> ไม่ได้พังแบบว่าไฟพังนะ อันนี้คือตั้งใจเพราะดูจากจังหวะกระพริบเนี่ย จังหวะปกติเห็นไหม3 ทีแล้วดับ
สามทีแล้วดับ
3 ทีแล้วติด3 ทีแล้วดับ
ครับ
เห็นไหมก็ถือว่า ทำออกมาแล้วก็ใส่ใจคนเล่นได้เป็นอย่างดีครับ
ครับผม
ค่อนข้างสุดเลยตัวนี้เจ๋งมากเจ๋งมากก็ มาเริ่มดูที่ detail ฐานก่อนก็ได้
เปิดตรงนี้
เปิดก็ได้ ตัวมองเกอร์เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีฮะ detail ของความเป็นเหล็กของมองเกอร์เนี่ยมาเต็มเพราะว่า
อืม
ถ้าอยากตาม movie เนี่ย <coughs> มองเกอร์เนี่ยจะต้องประมาณแบบ handmade อะ เห <laughs> มือนไม่ใช่โทนี่อะเป็นเหล็กๆทำแบบประกอบงงๆตีๆเหล็กๆหน่อยก็ Sideshow ก็ปั้นเก็บความในหนังเรียกความเหล็กๆเรียกไม่ถูกอะ มาในหนังได้อย่างดีครับแล้วก็แบบรูลงกระสุนเนี่ยเก็บมาดีฮะสวยงามมาก damage โอเคเลยแล้วก็มีรอยบุบอะเต็มตัวเลยดูรู้เลยว่าพัง
ครับ
ถือว่าทำได้ดีนี่เห็นไหม
อืม
ตรงฐานที่เป็นโคนนี่ก็ไม่ขอพูดเพราะว่า <laughs> ไม่พูดก็ได้อะมันก็เป็น คือด้วยความของ Sideshow ฐานมันจะไม่ค่อยมี detail ที่แน่นมากอยู่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละเป็นทุกตัว
ครับ อืม
อันนี้ถือว่าปั้นคมแล้วนะแต่สีอะ <coughs> สีกาก
อืม
คือถ้า คือเขาไม่ได้เก็บสีมา คือถ้าใครจะไปเปลี่ยนสีเป็นสีแบบตึกเป็นสีอะไรเนี้ยทำได้ เพราะว่าตัวปั้นเนี่ยทำมาดีแล้ว
ครับ
ปั้นมาละเอียด คือไปเก็บสีหน่อยเนี่ย ผมว่าโอเคเลย คือถ้าใครอยากให้มันแบบ ตรงกับในหนังหน่อย เป็นออกเทาๆ เป็นแกรนิตเนี่ยไป repaint เลยฮะ สวยแน่นอน เพราะว่า detail ที่เขาหล่อมาเนี่ย ดีอยู่ เศษพวกรอยต่อระหว่างปูนแตกอะไรเงี้ย ดูเหมือนจริงมากๆครับทำดีเลยก็ใครไม่ชอบแบบนี้ไป repaint ได้
อืม
แต่จริงๆถ้าตัวนี้ ถ้าผมไม่ชอบอะไร ผมจะไม่ชอบฐาน ผมรู้สึกว่า ลักษณะของฐานมันทรงแปลกๆ มันเป็นทรงแบบ ยังไงก็ไม่รู้อะ
ครับ
แต่ก็ด้วยความที่ทำให้มัน มีมองเกอร์มีอะไรมาเงี้ย มันก็ต้องเป็นทรงนี่แหละ แล้วจริงๆผมอาจจะชอบฐานที่มันเป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นวงกลม
อืม
อะไรแบบนั้นมากกว่ามั้ง มันทรงนี้มันดูป้านๆแปลกๆดิ
ครับ
ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ไม่แย่ แค่ไม่ชอบส่วนตัว
อืม
อีกจุดหนึ่งที่ <coughs> แอบนิดนึงก็คือขามัน ตรงสีช็อกโกแลตที่ติด
ช่วย
<laughs> เหมือนไอรอนแมนย่ำโคลนมา ก็จนคงจงใจให้ไม่เป็นโคลนแหละ แต่รู้สึกว่าโคลนตรงขามันเยอะไปหน่อย
อืม
คือถ้ามันจางได้มากกว่านี้ก็จะดี แล้วผมไม่ได้รู้สึกจะอินกับโคลนที่ขาไอรอนแมนเท่าไหร่ ไม่มีเลยได้ยิ่งดี แต่ถ้าถามว่าตรงนี้มีแล้วมันรู้สึกอะไรก็โอเค คือไม่ได้เลอะหรือว่าแบบทึบไปจนน่าเกลียด ยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่ถ้าเรามองเลยขาขึ้นมานี่คือจุดดีงามของตัวนี้เลย สวยมาก การปั้น การให้สีที่พูดไปตอนก่อนประกอบเนี่ยทำดีมากเลย <coughs> ปั้นค่อนข้างคม ตัดต้องตัดเส้นดีเลย สวยงาม ไฟก็เติมเต็มงานได้ดีครับ แล้วสีเนี่ยตรงกับในหนังด้วย เพราะว่าสีแดงของ Mark 3เนี่ยก็จะเป็นสีออกโทนเลือดหมู แล้วก็สีทองก็จะเป็น yellow gold ก็จะออกเหลือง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 หน่อย จะไม่ทอง มันจะทองแบบติดเหลืองอ่ะ ก็จะประมาณนี้ฮะ สีตรง
ครับ
ปั้นสวยเลย ก็ใครที่ได้เป็นเจ้าของก็ happy ครับ ตัวนี้แฟนไอรอนแมนฮะ ต้องมี ไหน อ่านคอมเมนต์หน่อย
ลุย
เยอะแน่เลย
อืมนิดนึง
ผมจะตอบคอมเมนต์แบบ ไมค์ใกล้ปาก
รอรอ
ไหนวะ แป๊บนึงนะครับ ตอบคอมเมนต์ <laughs> ตอบคอมเมนต์
ช่วงตอบคอมเมนต์
ช่วงตอบคอมเมนต์ สนับสนุนโดยฐานหมุนทอยคิง ยัง pre-order ได้นะ
ยังดูใจจริง
<laughs> เอาลืม เลยโถไม่เตือนกันเลย
ต้องถอดออก ปิด
มา
สติออก อ่ะครับ
เรามาดูงานกันเลยครับว่า
อืม
ระหว่างรอ iPad โหลดนี่เห็นไหมมันยังไม่มาเลย เดี๋ยวจะหมุนงานให้โชว์ดูให้ดูกัน ผมจะกำลังไปอ่านคอมเมนต์ฮะใครอยากคอมเมนต์อะไรคุยกันเม้นต์มาเลยฮะเดี๋ยวนั่งคุยกัน เป็นยังไงบ้างครับวันศุกร์แห่งชาติวันนี้ ไปเมาที่ไหนกันนะ <laughs> ไปเมาที่ไหนกันฮะ <coughs> คอแห้งเหลือเกิน
คนคอแห้งนี่
ครับผมแต่ต้องกลับบ้านไปเลี้ยงแมวครับช่วงนี้ แมวยังไม่โตฮะออกไปกินเหล้าไม่ได้ แย่เหลือเกินฮะถ้าแมวผมโตแล้วชวนฮะ <laughs> ทักมาในไลน์ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปด้วย
ไปดูกินเหล้าอะไรอย่างงี้ เออ
ไหน อ้าวคอมเมนต์ไม่มาเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ขอซื้อต่อเอาก็ของพี่ครับ แม่ พี่ต้นบอกจองครับผม ได้ข่าวเอาตังค์ไปเปย์น้องปันนะ ราคากี่บาทคะตัวนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าครับ
ครับผม
ไม่เกิน 30,000 ครับ พี่กรกฎบอกว่ามันเยอะไปอดีครับใช่ครับ เลอะมากเหมือนเหยียบช็อกโกแลต เท่าไหร่ครับก็ตามคำตอบเมื่อกี้ครับไม่เกิน 30,000 ครับตัวนี้2กว่าตัวนี้ขอซื้อต่อครับ ผมอยากจะขอซื้อต่อพี่เหมือนกันพี่จ๊อบ งามจริงจองนะครับครับ สวยว่ะ คุณจ่าต้นครับครับจ่าครับสวยมากครับตัวนี้น้ำหนักรวมทั้งหมดกี่กิโล
ครับจ่า
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่น่าเกิน10 โลครับไม่ได้หนักมาก คือฐานเนี่ยไม่ได้ตันมากแต่ตัวไอรอนแมนแน่นมันหนักตัวไอรอนแมนฮะ
อืม
ก็ไม่น่าเกิน10 โลครับกำลังดีเลย
ครับผม
นะครับมีใครอยาก ดูตรงไหนซูมเพิ่มเติมยังไงฮะ คอมเมนต์มาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะอ่าน
ตอนนี้ในไลน์แอดคือแบบ
พังเหรอ
ปะทุแล้วปะทุแล้ว ปะทุเลยบอกเลย
ตัวนี้ย้ำอีกครั้งครับต้องหาให้ครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผม แจ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวผมหาให้ครับเดี๋ยวพอได้ราคามาก็จะมาแจ้งกันอีกทีนึงถ้า
ไปตามคิวครับ ครับผม
ตกลงเอาก็โอเคจ่ายเงินกันไม่เป็นไร ถ้าราคานี้ไม่ไหวโอเคผ่านก่อนบอกก่อนกันได้ครับชิวๆ
ครับผม
<coughs> ก็ ใครที่เป็นแฟน Iron Man ครับตัวนี้จัดเลยครับไม่ต้องคิดมากครับตัวแรกตัวคลาสสิกที่สุดของ Iron Man ในของ MCU ฮะ Marvel
จุดเริ่มต้นเลย
ก็บอกเลยว่าต้องมีครับผมงานดีด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาครับแพงหน่อย ก็เทียบงานถ้าโชว์ 20,000 กว่าก็เป็นราคามาตรฐานของตอนนี้แหละถ้าไปเทียบกับเมื่อก่อนมันก็คือแพงขึ้นมาแต่ผมว่าคุณภาพก็ปรับปรุงมาดีขึ้นก็โอเคแหละเก็บได้เก็บได้ชิวๆ
อีกหนึ่งครับผมมางานปั้นเพราะร้านนี้ละ
เอ้ย
เออ
ยินดีต้อนรับครับ อยากฟังเสียงตัวเองว่ะมันจะเป็นยังไงอะเวลาพูดใกล้ๆไมค์มันเหมือน Heartrocker
พี่มังกรบอกว่าของมันต้องมี
เฮ้ย
อืม
ใช่แล้วของมันต้องมีมันจะเหมือน Heartrocker ป่ะวะ ที่เวลาแบบพูดใกล้ๆไมค์อะไรเงี้ย
ใช่
มันจะเป็นแบบเสียงมันจะแบบว่า
เสียงมันจะอีกโทนนึงอ่ะเออทุ้มทุ้ม
ทุมๆทุมๆ <coughs> โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไหนมีคอมเมนต์อะไรไหมเดี๋ยวจะ หาว่าไม่อ่านคอมเมนต์ ไม่มี อ๋อ ไปไม่มีละโอเคครับ ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่คอยติดตามครับผมก็ พบกันใหม่ครับกับ You Product Live ครับวันพรุ่งนี้ไม่มีไมค์ครับ แต่วันอาทิตย์มีน้องไมค์แน่นอนก็ยังไงก็ฝากดูด้วยแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับกับงาน Toy to Show ครับเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 6 ก็ยังไงก็มาดูตัวต้นแบบกันครับ งานนี้พวกเราจัดเต็มกันให้ดูอย่างแน่นอนก็ยังไงก็มาดูกันแต่วันนี้ก็ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ